สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงในตัวอำเภอของแม่ริมแล้วนะคะ และที่นี่ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เราจะมาแวะสักการะเจ้าแม่ดารารัศมีค่ะ ซึ่งเป็นพระชายาของร.5 นะคะ
ค่ะ พระราชายาเจ้าดารารัศมีนะคะ ก็ได้ทำประโยชน์หลาย ๆ อย่างให้แก่จังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อน ๆ ไปดูพระตำหนักข้างหลังนะคะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมข้อมูลและประวัติของพระราชายาไว้นะคะ มากันเลยค่ะ ค่ะ เราอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่คือกาดแม่ริมนะคะ เป็นกาดที่มีตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ ที่นี่จะรวบรวมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ มีของพื้นบ้าน หรือว่าที่เราไม่เคยเห็นในเมืองนั่นเองนะคะ เราสามารถมาซื้อได้ที่นี่นะคะ อาหารเมืองก็จะได้แก่ตำขนุนนะคะ แกงฮังเล ผักกาดจอ และน้ำพริกตาแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเอาข้าวโพดขึ้นไปทานข้างบนนะคะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สวนพฤกษศาสตร์นะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ในที่นี้นะคะจะมีการจัดแสดงพืชพันธุ์ไม้ต่างๆค่ะ ซึ่งเป็นของนานาชนิดนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นโดมค่ะ และในที่นี้นะคะก็จะมีสะพานลอยฟ้าค่ะ ที่จะให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้ใช้บริการกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราแวะชมสวนองุ่นนะคะ ที่สวนองุ่นอีเดนนะคะ ที่มีองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์อันเล็กๆอย่างนี้นะคะ เราจะให้เพื่อนๆไปชมความสวยงามขององุ่นได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของอำเภอแม่ริมนะคะ ที่ม่อนแจ่มเนี่ยก็จะมีดอกไม้พืชพันธุ์ไม้นานาชนิดนะคะ ที่จะผลิในฤดูหนาวนะคะ ที่ม่อนแจ่มนะคะก็จะมีอากาศสดชื่นเย็นสบายปลอดมลพิษมากกว่าในเมืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของม่อนแจ่มกันค่ะ
ค่ะและต่อมานะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องประโยชน์ของการแช่น้ำพุร้อนนะคะ น้ำพุร้อนเนี่ยจะมีความเชื่อมานานแล้วนะคะ ว่าจะสามารถช่วยบรรเทาความเครียดจากการทำงาน ช่วยบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ให้ดีขึ้นนะคะ การบรรเทาอาการปวดกระดูก อาการปวดกล้ามเนื้อ และช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีขึ้นค่ะ ช่วยให้หลอดเลือดขยายใหญ่ขึ้น และทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายดีขึ้นค่ะ และอีกทั้งยังช่วยทำให้ ผิวพรรณนะคะ สดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะและนี่คือชุดของผู้ชายนะคะ จะมีแต่กางเกงนะคะ ข้างบนไม่มีเสื้อค่ะ ค่ะ และต่อไปนี่เป็นชุดของเด็กค่ะ จะเป็นกางเกงสีแดง นะคะ และนี่ก็คือชุดของผู้ใหญ่ค่ะ ก่อนที่จะลงเล่นน้ำพุร้อนนะคะ ต้องไปอาบน้ำเย็นก่อน2 นาทีค่ะ ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็แช่น้ำพุร้อนเสร็จแล้วนะคะ แรกก็แช่ประมาณ 15-30 นาทีนะคะกำลังจะสบายตัวเลยค่ะ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือจากที่เพลียๆจากการเดินทางจากการทำงานมานะคะ ก็จะรู้สึก โล่งสบายแบบ สบายจากที่เราพูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีภาพนิ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงตอนกลับของเราแล้วนะคะ ซึ่งใน ที่น้ำพุร้อนโป่งกวาวนี่นะคะ จะแยกเป็นห้องค่ะ อยู่ได้2คน3คนแล้วแต่ขนาดจำนวนที่เรามานะคะ และห้องใหญ่สุดสามารถอยู่ได้ 5-6 คนค่ะ
ที่นี่นะคะค่าแช่น้ำก็ราคา 80 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าจะเช่าเป็นบ้านพักคืนละ 1,800 บาทค่ะ 13 คนนะคะ ก็มีทางอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าที่นี่จะตัดไฟตอนประมาณ 4 ทุ่มค่ะ ก็อยากจะฝากน้ำพุร้อนโป่งกวาวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองมาแวะชมกันนะคะ ระยะทางห่างจากตัวเมืองแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ พวกเราขอฝากออนเซ็นโป่งกวาวไว้ให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ